إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون فقد أمركم الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ثم أما بعد พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีความศรัทธามั่นต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับเราขอสั่งเสียกันตักเตือนกันให้มีความตักวามีความยำเกรงสำรวมตนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะเป็นเสบียงและก็สิ่งที่คุ้มครองพวกเราให้พ้นจากการลงโทษของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับถ้าหากเราจะถามนะครับว่า อะไรคือโรคที่มนุษย์ทั้งหลายนั้นกลัวที่จะเกิดขึ้นกับตัวของเขา แน่นอนคำตอบของมนุษย์ส่วนใหญ่นะครับก็จะหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเขา ที่ทำให้ตัวของเขานั้นมีความอ่อนแอหรืออาจจะทำให้ตัวของเขานั้นเสียชีวิตแต่พี่น้องที่รักทั้งหลายครับยังมีโรคอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มันไม่เพียงแต่ทำลาย ร่างกายแต่เพียงอย่างเดียวแต่มันสามารถที่จะทำลายจิตใจและรวมถึงในเรื่องของการทำลายอีหม่านความศรัทธาและมันก็จะส่งผลจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ในเมื่อเขามีอีหม่านที่ไม่มั่นคงในเมื่อเขามีศรัทธาที่คลอนแคลงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็หมายถึงว่าตัวของเขานั้นก็พร้อมที่จะถูกลงโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ ถ้าเราจะพูดถึงโรคชนิดหนึ่งนะครับที่มันกำลังเกิดขึ้นในสังคมทั่วๆไปและโดยเฉพาะในสังคมที่อยู่ระหว่างบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมซึ่งกันและกันนั้นโรคที่ว่านี้ก็คือโรคที่เกิดขึ้นกับหัวใจ โรคที่เกิดขึ้นกับหัวใจไม่ใช่โรคที่เกี่ยวข้องกับเส้นเลือดหัวใจไม่ใช่โรคที่เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อหัวใจแต่มันเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่อยู่ในจิตใจของมนุษย์ที่แสดงออกมานะครับซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ทำลายความเป็นพี่น้องทำลายอีหม่านความศรัทธาของพวกเราทุกคนนั่นก็คือโรคที่เรียกว่าความอิจฉาริษยา พี่น้องที่รักทั้งหลายครับถ้าเราพิจารณาจากอายะห์กุรอานของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรวมถึงหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะเห็นนะครับว่าคำสั่งใช้ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อบรรดาผู้ศรัทธาทุกคนนั่นก็หมายถึงว่าจะต้องให้ทุกคนนั้นมีความรู้สึกในความเป็นพี่น้องซึ่งกันและกัน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าอินนามัลมุมินูนะอิควะห์ แท้จริงผู้ที่มีอีมานแท้จริงผู้ที่มีความศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นพี่น้องกันและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้อธิบายฉายภาพของความเป็นพี่น้องที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะกุรอานอายะนี้นะครับว่านั่นก็หมายถึงว่ามาซะลุลมุมินีนะอุปมาของบุคคลผู้ที่มีความอีหม่านมีความศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟีตะวาดิฮิมในความรักซึ่งมีต่อกันและกันวะตะรอฮุมิฮิมในความเมตตาซึ่งมีต่อกันและกันวะตะอาฟุติฮิมในความห่วงหาซึ่งมีต่อกันและกันกะมะซะลินยะซะดินวาฮิด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกถึงคุณลักษณะของผู้ศรัทธาที่จะต้องแสดงออกต่อพี่น้องของเขา ให้เขาคิดว่าพี่น้องนั้นเปรียบเสมือนหนึ่งในเรือนร่างของเขาเปรียบเสมือนอวัยวะหนึ่งของเขาที่เมื่อใดก็ตามนะครับที่อวัยวะใดอวัยวะหนึ่งเนี่ย เจ็บป่วย ส่วนอื่นๆส่วนต่างๆของร่างกายก็มีความเจ็บป่วยไปด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้สรรเสริญ ต่อบรรดาชาวอันซอรต่อบรรดาชาวเมืองมะดีนะห์ที่พวกเขาทั้งหลายนั้นเปิดบ้านพร้อมที่จะต้อนรับมุฮาญิรีนจากเมืองมักกะห์ที่อพยพมาตัวเปล่าแต่มาด้วยกับอีหม่านความศรัทธาที่มีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขารู้ถึงความเป็นพี่น้อง ที่มีต่อกันและกันมากกว่าความเป็นพี่น้องที่คลานออกมาจากครรภ์ของมารดาเสียอีกพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงพวกเขาเอาไว้นะครับว่ายูฮิบบูนะมันฮายะรออิลัยฮิม พวกเขาเหล่านั้นคือชาวอังซอรมีความรักต่อบรรดาบุคคลผู้ที่ซึ่งอพยพมายังพวกเขา วะลายะญิดูนะฟีอันฟุซิฮิมฮายะตัมมิมมาอูตูและหัวใจของเขาไม่ได้มีความคิดอิจฉาริษยาในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้ วะยุซิรูนะอะลาอันฟุซิฮิมอัลลอฮุอักบัรพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกต่อไปนะครับว่าและพวกเขาเหล่านั้นได้เสียสละ วะยุซิรูนะอะลาอันฟุซิฮิมเสียสละทรัพย์สินเสียสละเงินทองเสียสละบ้านเรือนของเขาให้บรรดาบุคคลผู้ที่เป็นพี่น้องของเขาที่อพยพมาจากเมืองมักกะห์ได้มาอาศัยอยู่ที่เมืองมะดีนะห์ วะลากานะบิฮิมคอซอซะแม้ว่าพวกเขาเองก็ยังมีความปรารถนามีความต้องการในสิ่งต่างๆเหล่านั้นนี่คือความเป็นพี่น้องนะครับที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกถึงคุณลักษณะของบ่าวผู้ที่มีความศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ความอิจฉาริษยาพี่น้องที่รักทั้งหลายเวลาที่เราเห็นคนอื่นได้ดีกว่าเวลาที่เราเห็นคนอื่นมีชื่อเสียงมากกว่าเวลาที่เราเห็นคนอื่นมีตำแหน่งที่สูงกว่า มันทำให้เรารู้สึก อยากให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันสูญสลายไปจากพี่น้องของเรามันช่างแตกต่างกันเหลือเกินนะครับระหว่างหัวใจของเรากับหัวใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์มันช่างแตกต่างกันเหลือเกินนะครับระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวใจของเรากับสิ่งที่เป็นคำสอนของศาสนาอิสลาม พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้นะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ปรากฏแก่ตัวของพวกเจ้าและพี่น้องของพวกเจ้าในสิ่งที่เป็นริสกีปัจจัยยังชีพนั้นเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แบ่งสรรให้กับมนุษย์ทุกคนตามแต่ความรู้หน้าที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับว่านะฮนุกอซัมนาบัยนะฮุมมะอีชะตะฮุม และเราได้แบ่ง และเราได้จัดสรร ระหว่างพวกเขาในการใช้ชีวิตของพวกเขาฟิลฮายาติดดุนยา ในโลกดุนยานี้ มีความแตกต่างกันในเรื่องของฐานะ มีความแตกต่างกันในเรื่องของตำแหน่งมีความแตกต่างกันในเรื่องของความเป็นอยู่วะรอฟานาบะดะฮุมฟาวกะบะดินดะรอยาต และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกต่อไปนะครับว่าและเราได้บางคนมีฐานะมีความสูงส่งเหนือกว่าบางคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเราเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการจัดสรรของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาศาสนาอิสลามส่งเสริมให้มนุษย์มีความสะอาดทั้งในเรื่องของร่างกายและมีความสะอาดทั้งในเรื่องของจิตใจความสะอาดในเรื่องของร่างกายเพื่อที่จะเคารพอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความสะอาดของจิตใจเพื่อที่จะนำสิ่งที่เรากระทำนั้นทูลถวายต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพี่น้องที่รักทั้งหลายครับศาสนาอิสลามนั้นได้ให้ความสำคัญกับความสะอาดของจิตใจเหนือกว่าความสะอาดของร่างกาย พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงวันที่มนุษย์จะต้องกลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เยาม พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวนะครับว่าเยามุลายังฟะอุมาลุนวะลาบะนูน ในวันที่ซึ่ง ในวันกิยามะห์ในวันที่ซึ่ง ทรัพย์สินเงินทองจะไม่ยังประโยชน์ใดๆ ลูกหลาน ที่พวกเรานั้นภาคภูมิใจจะไม่เกิดประโยชน์ใดๆแก่พวกเราเยามาลายังฟะอุมาลุนวะลาบะนูนสิ่งที่เราได้ขวนขวายในโลกดุนยานี้สิ่งที่เราได้อิจฉาต่อพี่น้องของเราในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของลูกหลานในเรื่องของชื่อเสียงในเรื่องของตำแหน่ง มันจะไม่เกิดประโยชน์ใดๆแก่พวกเราในวันนั้น อิลลามันอัตัลลอฮะบิกอลบินซะลีม เว้นแต่บุคคลผู้ที่กลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับหัวใจที่ใสสะอาดด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับความอิจฉาริษยาเป็นต้นเหตุที่นำมาสู่การเข่นฆ่าเป็นต้นเหตุที่นำมาสู่การสูญเสียเป็นต้นเหตุที่นำไปสู่การทำลายในที่เกิดขึ้นในสังคมและพี่น้องที่รักทั้งหลาย การฆ่ากันระหว่างมนุษย์ เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ระหว่างลูกหลานของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ระหว่างกอบีล ที่สังหารผู้ที่เป็นพี่ของเขาคือฮาบีล ด้วยกับสาเหตุของความอิจฉาริษยา ดังนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวเตือนต่อพวกเราเอาไว้นะครับว่า อียากุม พวกท่านทั้งหลายจงระมัดระวังพวกท่านทั้งหลายจงออกห่าง ออกห่างจากอะไรโอท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อียากุมวัลฮัซัด จงออกห่างจากการอิจฉาริษยา ฟะอินนันฮัซดะตะเพราะแท้จริงการอิจฉาริษยานั้นยะกุลุลฮัสนาต มันจะมากัดกินสิ่งที่เป็นคุณงามความดีที่พวกเจ้าทั้งหลายได้กระทำ กะมาตะกุลุนนารุลฮะตบเหมือนกับที่ไฟนั้นได้กินฟืน เพราะอะไรครับพี่น้องเพราะถ้าเราอิจฉาริษยาคนอื่นจิตใจของเราการงานของเราก็จะกระทำในสิ่งที่จะทำให้ อยู่ในความปรารถนาของเราอยากที่จะให้เขาเสียหายอยากที่เขาพินาศอยากให้สิ่งที่เป็นความเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เกิดขึ้นนั้นหมดไปจากพวกเขา และสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะนำมาด้วยกับเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการนินทาไม่ว่าจะเป็นการใส่ร้ายไม่ว่าจะเป็นการละเมิดในสิ่งที่เป็นสิทธิของพี่น้องของเราและในวันกิยามะห์ ด้วยกับความเมตตาด้วยกับความยุติธรรมของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวนะครับว่า มนุษย์ จะมาในวันกิยามะห์ ด้วยกับคุณงามความดีต่างๆอย่างมากมายที่เขาได้กระทำขณะที่มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ บีซอลาตินมาด้วยกับการละหมาดบีซิยามินมาด้วยกับการถือศีลอด บีฮัจญินมาด้วยกับการประกอบพิธีฮัจญ์บีซอดอกอตินมาด้วยกับการบริจาค แต่ทว่าขณะที่เขามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้เขาอิจฉาพี่น้องของเขาเขานินทาพี่น้องของเขาเขาใส่ร้ายพี่น้องของเขา เขาละเมิดต่อสิทธิของพี่น้องของเขาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงให้บุคคลผู้ที่ถูกเราใส่ร้ายถูกเรานินทาถูกเราละเมิดนำในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีที่เราได้กระทำนั้นไปมอบให้กับเขา เราละหมาดเราถือศีลอดเราบริจาคแต่คุณงามความดีเหล่านั้นถูกนำไปแจกจ่ายให้กับบุคคลผู้ที่เราได้ไปละเมิดได้ไปอิจฉาริษยาต่อเขาจนกระทั่งเมื่อคุณงามความดีของเราได้ถูกแจกจ่ายไปจนหมด แต่ผู้ที่เป็นเจ้าทุกข์ของเรายังเหลืออยู่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะนำในสิ่งที่เป็นบาปความชั่วของ พี่น้องของเราที่เราได้ไปละเมิดต่อพวกเขา มาโยนให้กับเราและเราจะเป็นบุคคลหนึ่งที่ถูกโยนลงไปในขุมนรกของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ การอิจฉาริษยานั้นหมายถึงการที่เรามีความต้องการที่จะให้ความเมตตาต่างๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับพี่น้องของเรา ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองเราเห็นแล้วเราอยากได้เราเห็นแล้วเราอิจฉาว่าทำไมมันไม่เกิดขึ้นกับเราทำไมต้องไปเกิดขึ้นกับคนนั้นทำไมต้องไปเกิดขึ้นกับคนนี้ เราหวังที่จะให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นสูญสลายไปจากพี่น้องของเรา คำถามพี่น้องที่รักทั้งหลาย สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับพี่น้องของเราเนี่ยเกิดขึ้นจากใคร เกิดขึ้นจากการกำหนดของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นถ้าเราไปอิจฉาริษยาต่อเขานั่นก็หมายถึงว่าเรากำลังใช้จิตใจของเราเนี่ย คิดไม่ดีต่อสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับพี่น้องของเรา การอิจฉาริษยานั้นมี4ประการ3อย่างเป็นสิ่งที่ศาสนาตำหนิและก็ห้าม มีเพียงอย่างเดียวครับที่ศาสนาส่งเสริม สิ่งที่ศาสนาห้ามนั่นก็คือในเรื่องของการอิจฉาริษยาต่อพี่น้องของเราและต้องการที่จะให้สิ่งที่เป็นคุณงามความดีที่เกิดขึ้นกับพี่น้องของเรานั้นสูญสลาย และประการที่สอง ต้องการที่จะให้สิ่งที่เป็นคุณงามความดีที่เกิดขึ้นกับพี่น้องของเราสูญสลายและให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานสิ่งเหล่านั้นให้กับเรา และประการที่สามคือมีความต้องการที่จะให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นเหมือนกับที่ประทานให้กับคนที่เราอิจฉาริษยา แต่ถ้าเราไม่ได้หรือเราไม่มีความสามารถที่จะได้เหมือนเขาก็อยากที่จะให้ความเมตตาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดขึ้นกับพี่น้องของเรานั้นหายไป นั่นคือลักษณะของความอิจฉาริษยาที่ศาสนาห้ามและถือว่าจะเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นประสบกับความขาดทุนทั้งในโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์ แต่ความอิจฉาริษยาที่ศาสนาส่งเสริม และเป็นสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติต่อพี่น้องของเรา เมื่อใดก็ตามนะครับที่เราเห็นพี่น้องของเรามีทรัพย์สินเงินทอง เมื่อใดก็ตามที่เราเห็นพี่น้องของเรามีวิชาความรู้เมื่อใดก็ตามที่เราเห็นพี่น้องของเราได้รับความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขาใช้สิ่งต่างๆเหล่านั้นไปในหนทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็หมายถึงว่าเรามีความปรารถนาที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้กับเราเพื่อที่ว่าเราจะได้กระทำในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเหมือนกับที่พี่น้องของเราได้กระทำท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวไว้นะครับว่าลาฮะซะดะตะอิลลาฟิสนะตัยนี จะไม่มีการอิจฉาริษยาเว้นแต่สองประการ รอจุลุนอาตาฮุลลอฮุลกุรอานะ ก็คือการอิจฉาต่อบุคคลหนึ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขามีความรู้ในกุรอานในบางริวายะห์บอกว่ามีความรู้ในเรื่องราวของศาสนาฟะฮุวะยะกูมุบิฮิอานาอัลไลลิวะอานาอันนะฮารและเขาได้ใช้จ่ายในสิ่งที่เป็นความรู้ของเขาในการสอนในการบอกในการอ่านอัลกุรอานในการยืนละหมาดทั้งในยามกลางคืนและในยามกลางวัน วะรอจุลุนอาตาฮุลลอฮุมาลา และ เราจะต้องอิจฉา ต่อบุคคลผู้ที่ซึ่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขามีทรัพย์สินเงินทอง ฟะฮุวะยุงฟิกุอานาอัลไล วะอานาอันนะฮารและเขาได้ใช้ทรัพย์สินเงินทองที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้ในการบริจาคในหนทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งในยามกลางวันและในยามกลางคืน นั่นคือสองบุคคลสองประเภทที่เราจะต้องอิจฉาเขาแต่เป็นความอิจฉาที่ศาสนาส่งเสริมเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับวันนี้ตรวจสอบตัวของพี่น้องตรวจสอบหัวใจของพี่น้องนะครับว่าเรายังมีความรู้สึก ในการที่จะอิจฉาริษยาต่อพี่น้องของเราที่อยู่รอบข้างเราที่อยู่ในชุมชนของเราที่อยู่ในหมู่บ้านของเราหรือเปล่าถ้ามีให้เตาบะตัวให้กลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก่อนที่ความตายจะมาถึงชีวิตของเราแต่ถ้าไม่มีอัลฮัมดุลิลละห์นั่นคือความเมตตาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้กับเรา เพราะสาเหตุของความอิจฉาริษยานั้นมันเกิดจากอีหม่านที่อ่อนแอโดยเฉพาะความอีหม่านความศรัทธาที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดสภาวะการต่างๆของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเราทุกคนรู้นะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาจากการกำหนดของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนนี้รวยเพราะอัลลอฮฺกำหนดคนนี้จนเพราะอัลลอฮฺกำหนดเราเป็นแบบนี้เพราะอัลลอฮฺกำหนดอัลฮัมดุลิลละห์นี่คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้จัดสรรให้กับเรา และประการต่อมา อันเนื่องมาจากความรัก ในทรัพย์สินความรักในตำแหน่งความอยากได้ในหน้าที่มันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความอิจฉาขึ้นในหัวใจของเราเพราะฉะนั้นขจัดมันให้ออกไปจากหัวใจของเราก่อนที่ความตายจะมาถึงเราเพราะเมื่อใดก็ตามนะครับที่เราตายไปในสภาพของความอิจฉาริษยา และเรากระทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่อคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือความขาดทุนจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราทั้งในโลกนี้และก็โลกอาคิเราะห์อะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะนะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม